สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้วันพุธนะครับ มีมวยศึกรายการศึกพลังใหม่ให้ได้ชมกัน แล้วก็มีทัศนะมาฝากเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นครับฝากถึงแฟนมวยทุกท่านนะครับ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับ รับทีเด็ดมวย เรามีให้ทุกคู่ทุกวัน รวมไปถึง ฟังมวยหูฟรีด้วยนะครับ ภาคทุกวันทุกสนามนะครับ สนใจแอดไลน์หน้าโปรไฟล์แล้วก็คลิกตรงลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อรับทีเด็ดที่แม่นยำและก็เชื่อถือได้นะครับ ศึกพลังใหม่วันนี้ฝากไว้ 2 คู่ครับ เปิดหัวคู่แรกเลยครับโปสิทธิ์ไทยแลนด์ นะครับนักชกสเปนลูกศิษย์ของพี่ไทยแลนด์ปิ่นสินชัยโอ้ตัวนี้ดุมากช่วงหลังนี่สดจากไร่เลยนะครับเจอกับศิลาชัยช.5 พยัคฆ์นะครับคู่นี้เนี่ยพูดถึงอาวุธมวยเนี่ยศิลาชัยน่าจะดีกว่าแต่ถ้าลูกแข็งแรงลูกบูลูกสู้การยืนระยะเนี่ยผมว่าโปรดีกว่านะครับช่วงหลังกำลังสดด้วยกำลังได้ใจอ่ะตามไปแล้วกันโปรสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับลูกศิษย์ของไฟเพชรฆาตไทยแลนด์ปิ่นสินชัย ส่วนคู่เอกครับชาละวันหยกขาวแสนชัยครับเจอกับตวงทรัพย์สอสละชีพนะครับ128 ปอนด์ รู้สึกจะเคยเจอกันมานะคู่เนี้ยถ้าจำไม่ผิดชาละวันชนะมานะครับชาละวันเนี่ยช่วงหลังนี่กลายเป็นมวยเก๋าฝีมือครบเครื่องหลากหลายนะครับ ล่าสุดก็เอาชนะโล่เงินสอสมหมายมานะครับเด็กๆเป็นมวยเข่านะแต่พอโตขึ้นกลายเป็นมวยอาวุธหลากหลายขึ้นเหลี่ยมตัวดีมีนอกมีในนะครับ ส่วนตวงทรัพย์สอสละชีพเนี่ยล่าสุดก็ชนะชัดชัยสอเทียนโพมาที่อ้อมน้อยวันต่อยดีมากนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเหมือนกันชกเกมรับเก่งนะครับแต่ว่าคู่นี้เนี่ยผมว่ามันจะกินกันที่วงใน วงนอกน่าจะคู่ขี้แต่วงในผมว่าชาละวันจะดีกว่านะครับเบียดไปน่าจะผ่านได้เคยชนะมาด้วยก็น่าจะรู้วิธีชกเป็นอย่างดีนะครับฉะนั้นออกไปที่ชาละวันหยกขาวแสนชัยน่าจะหนังม้วนเดิมนะครับสองคู่วันนี้จัดไปโปรสิทธิ์ไทยแลนด์แล้วก็เจ้าชาละวันหยกขาวแสนชัยนะครับ สำหรับแฟนมวยทุกท่านนะครับฝากทิ้งท้ายอีกรอบหนึ่งฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดชม คอนเทนต์ดีๆจากพวกเราแบบนี้ทุกๆวันนะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ